นักศึกษา ปริญญาโทปริญญาเอก ที่รักทุกคน ในนามมหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์น อธิการบดีขอยินดีต้อนรับพวกเราทุกคนเข้าสู่ รั้ว Umt ด้วยความภูมิใจและดีใจเป็นอย่างยิ่ง พวกเราคณาจารย์ทุกคน เรายินดีต้อนรับเรายินดีที่จะให้ความรู้แก่นักศึกษาทั้ง ระดับปริญญาโทปริญญาเอก ทุกคนด้วยความมั่นใจใน ในวิชาชีพของเราในในความสามารถของเราในการจัดการการศึกษา เพราะเพราะว่าที่นี่มีประวัติศาสตร์ในการจัดการศึกษามายาวนาน ตั้งแต่สมัยคุณพ่อฟองสิทธิธรรม ได้ดำเนินการจัดการศึกษาที่นี่เปลี่ยนการศึกษาจากโรงเรียนสามัญ มาเป็นวิทยาลัยจนเป็นมหาวิทยาลัย จนขณะนี้ซึ่งใช้เวลาไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบแปดสิบ ปีของการจัดการศึกษาในตระกูลของพวกเรา เราเชื่อมั่นในความเป็นมืออาชีพว่าเราจะจัดการศึกษาให้ดีที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เราจึงถึงใช้คำว่ามหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์นก็คือตะวันออกเฉียงใต้ของเอเชีย เพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายได้มั่นใจว่าเราเป็นมืออาชีพในด้านการจัดการศึกษา พวกเราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมของเราดีที่สุด ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือในประเทศไทยอธิการบดีเชื่อมั่น ในเรื่องของเนื้อหาหลักสูตรทันสมัยที่สุด และมีอาจารย์ประจำตลอดเวลา เพราะฉะนั้นขอให้นักศึกษาได้เชื่อมั่นว่า ที่นี่ เราจะได้ความรู้ที่อัปเดต knowledge ที่สุดเป็นปัจจุบันที่สุดและมีอาจารย์ประจำให้คำแนะนำให้คำปรึกษาหารือแก้ไขปัญหา และท้ายที่สุดนี้ก็ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนเข้าสู่รั้ว Umt แล้วก็ขอให้นักศึกษาทุกคนประสบแต่ความสำเร็จในการศึกษาตลอดเวลาปีครึ่งแล้วก็สามปีก็ขอให้ทุกคนประสบแต่ความสำเร็จในหน้าที่การงานของตัวเองตลอดไปสวัสดี